ฟังก์ชันตรงนี้จะทำงานบน ดี เอส พี อ่าซึ่งเขาจัดการระดับ Signal เมื่อสัญญาณถึงจุดตรงนี้เขาเรียกว่าจุด threshold นะครับ อ่าสัญญาณที่วิ่งขึ้นมาตามปกติถ้าพี่ไม่ทำอะไรเลย มันก็จะวิ่งพรวดขึ้นไปเลยจนถึง peak ถูกต้องไหม แต่ถ้าเราตั้งคอมเพรสเซอร์ ตั้ง limiter ให้มันตรงกับ power ของเราก็คือตรงนี้จุด peak สูงสุดเราตั้งไว้
ครับ
อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นสเกลของระดับสัญญาณว่ามันจะให้ทำงานเริ่มตรงไหน ดังนั้นเนี่ยสมมุติผมตั้งที่ลบยี่สิบเป็นคอมเพรสเซอร์ คอมเพรสเซอร์จะทำงานก่อนเบื้องต้นนะครับ ก็คือ อ่า คอยที่จะ compress สัญญาณไว้ แต่ไม่ใช่ว่า compress จนเสียงบี้เสียงแบนนะครับ เพราะมันยังมีช่วงที่มันทำงาน เช่นจุด peak ตัวนี้อาจจะเป็นศูนย์ จุดจุด dB ที่จะลบลงมาเนี่ย ก็จะประมาณลบ อ่า สิบแล้วกัน จากลบสิบจนไปถึง peak หรือศูนย์เนี่ย มันจะโดนคอมเพรสเซอร์ในการกดไว้อยู่ เหมือนมีโช้คอัพในการกดไว้ พอมี compress ลง compress ตรงนี้นะครับ ณจุด threshold เนี่ย สัญญาณจะเริ่ม อ่า มีเริ่มมีหน่วง
ครับ
จากจากโช้คอัพที่เราใส่เข้าไป ความแข็งของโช้คอัพก็คือ ถ้านับจากจุดหน่วงไปก็คือจุดตรงนี้ นะครับ ที่เราสามารถที่จะ กำหนดได้ว่าจะให้ peak เร็ว peak ช้า หรือหน่วงเร็วหน่วงช้าได้หมดเลย
ครับ
อ่า เพื่อที่จะ save ลำโพงของเราครับ อ่า คือมันสามารถกำหนดได้ถ้าเรารู้ gain power sensitivity แล้วก็ กำลังวัตต์ของดอกลำโพงมันทำได้ครับ ทีนี้พอถึง limiter ครับ limiter ก็คือ อ่า จากลบสิบถึงศูนย์เนี่ย หรือ peak เนี่ย เราอาจจะไม่ให้ถึง peak ก็ได้ อาจจะให้ตัดตรงนี้ก่อน พอโดน limiter ปุ๊บ limiter จะเป็นตัวเหมือน limit ก็คือ limiter ก็คือตัวยับยั้งเลย ก็คือจะยับยั้งไม่ให้สัญญาณ ผ่านไปแบบรวดเร็วเลย คอมเพรสเซอร์ยังพอให้ผ่านได้นะครับ แต่ limiter เนี่ยจะให้ผ่านได้ แต่ผ่านได้น้อยมากๆ อืม อ่า ดังนั้นเนี่ย มันก็จะไม่ถึงจุด peak เลย อ่า แต่กว่าจะถึง limiter ได้ มันต้องผ่านคอมเพรสเซอร์ก่อนใช่ไหมครับ ถ้าถึง limiter เมื่อไหร่ปุ๊บ นั่นแสดงว่ามันโดนยับยั้งละ สัญญาณมันก็จะไม่ไปถึงจุด peak ระบบของเราก็จะถูกเบรกอยู่แค่นั้น
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าเสียงเราจะหาย เสียงเราจะวูบนะครับ โอ้โห พี่มาถึงจุด limiter แล้วนะ มันแทบจะ peak แล้ว พี่แทบไม่รู้สึกเลยนะ
อืม ครับ
เพราะสัญญาณมันเกือบจะมาถึงลบห้าแล้วถูกต้องไหมครับนี่ถ้าลากเส้นตรงนี้ อ่า สักลบ สิบแล้วกัน แต่จุด peak ของเราในที่ power มันอาจจะไม่ตรงกันกับ cross ก็ได้ แล้วแต่แล้วแต่กรณี
ครับ
แล้วแต่ power แล้วแต่ gain ขยาย โอ้โห หลากหลายครับ
ครับ
ที่ต้องเอามาคำนวณ gain ขยาย sensitivity กำลังวัตต์ลำโพง อันเนี้ยครับ ที่ต้องเอามาคำนวณ แต่ลำโพงที่มีกำลังวัตต์กำหนดมาแล้ว เราสามารถคำนวณได้สบายๆ power ที่มี sensitivity แล้วก็กำลังวัตต์ ที่กำหนดมาแล้วก็คำนวณได้สบายๆ ยกเว้น power ที่ไม่กำหนดกำลังวัตต์เป็นแบบ อาร์ เอ็ม เอส หรือเป็นแบบ peak ไม่รู้เลย ต้องวัดเอาเอง นะครับ อันนี้คือการทำงานเบื้องต้นนะครับของ คอมเพรสเซอร์แล้วก็ limiter แบบเข้าใจง่ายๆ พอมองเห็นคร่าวๆนะครับ